สวัสดีค่ะ วันนี้วันอะไรพี่พรทิพย์วัน
วันนี้วันพฤหัสค่ะพี่แมว
พฤหัส ค่ะวันพฤหัสนะคะ FC วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆบ้านพี่พรทิพย์นะคะบอนสีเนี่ยยิ่งดูยิ่งสวยใบเขาก็จะแตกต่างออกไปนะคะ FC นะนี่ยิ่งโตใบยิ่งสวยขึ้นนะคะต้นนี้ชื่ออะไรพรมณี
พลอยมณีค่ะ
นี่นะคะพรมณีต้นเท่าไหร่อะพี่พรทิพย์
ต้นละ100 บาทจ้า
ต้นละ100 บาทมีเหลือ3ต้นแล้วนะคะ FC พรมณีเป็นบอนกาบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นบอนที่ด่างนะคะ เป็นบอนด่างเดี๋ยวป้าแมวฝากเบอร์พี่พรทิพย์ก่อนจ้ะนี่นะคะ เบอร์พี่พรทิพย์ โทร add ไลน์หาพี่พรทิพย์ได้นะคะ วันนี้พี่พรทิพย์ก็ยังมีค่าส่งเหมาเหมา ถ้าซื้อ4กระถางค่าส่งอยู่ที่30 บาท
ใช่ค่ะ
ถ้า5กระถางก็ส่งฟรีค่ะ FC นะคะยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ วันนี้นะค่ะป้าแมวชอบต้นนี้จังเลยเนี่ยมันสวยมากเลยพี่พรทิพย์ยิ่งดูยิ่งสวยเนี่ยนะคะนี่นะ
ค่ะมณีวาสนาค่ะพี่แมวเอาไป 100 บาทจ้า
เท่าไหร่คะ นี่นะคะมณีวาสนานะคะ FC ด่างสวยนะคะมณีวาสนาสวยมากค่ะ มีอยู่3กระถางค่ะ FC ใบนี้ใบมันไม่สวยไม่เป็นไรแต่เขานี่นะคะ FC เอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง6นิ้วได้เลยนะจ๊ะเนี่ยมีอยู่3กระถางเองค่ะมณีวาสนานะคะ ยิ่งดูยิ่งสวยค่ะ ชมพูทวีปล่ะ
70 บาทค่ะพี่แมว
นี่นะคะ FC ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะชมพูทวีปค่ะนะคะ แล้วต่อมาด้านนี้จ้ะ
ไอเมืองสองแควค่ะพี่แมว100 บาท
100 บาทนะคะ ต้นนี้จ้ะ
หลวงพ่อเพชร100 บาทจ้า
ค่ะ
เทวาสุวรรณ100 บาท
จ้ะ
ต้นนั้นเป็นศิลานักปราชญ์หน้าสวยค่ะเอาไป100 บาทจ้า
จ้ะด้านในเลยค่ะ
อันนั้นถ้าบางแก้วหนูเก็บไว้ก่อนค่ะพี่แมว
อ๋อเก็บไว้ก่อนเนาะค่ะแล้วอันนี้100 บาทเนาะเมื่อกี้เท่าไหร่
ค่ะ100 บาท
จ้ะมาต้นนี้จ้ะ
อันนั้นมหาบัณฑิตค่ะ100 บาทจ้า
จ้ะ
เทวาสุวรรณต้นนั้นเอาไป70 บาทค่ะ
จ้ะแล้วก็มาหนุมาน
ค่ะประสานกายเอาไป
ประสานกายเนี่ยนะคะ FC
190 บาทค่ะ
ค่ะ190 บาทนะคะ มีอยู่5กระถางนะคะ FC นี่นะคะ5กระถาง2ต้นนี้ล่ะ
พบรักค่ะเอาไป70 บาท
โอ้โหสวยๆเลยนะคะ
เพชรสุวรรณโชติค่ะ เอาไป100 บาทค่ะด่างเหลืองมาแล้วค่ะพี่แมว
นี่นะคะด่างสวยๆเลยนะคะ FC ค่ะสวยทุกต้นค่ะไม้พี่พรทิพย์นะแล้วก็สวยค่ะ FC หนุมานประสานกายเนี่ย FC เอาไปอบอีกหน่อยนะคะว่าเขาก็จะแตกต้นขึ้นเร็วแตกใบสวยมากนะคะ ไม้ด่างเนาะ สวยมากหนุมานประสานกายนะคะนี่ดูสิคะป้ายเรียกไม้ป้ายแล้วเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม้ป้ายจ้ะ จ้ามานี่แล้วค่ะชายชนแดงสวยทุกกระถางเลยค่ะ FC กระถางเท่าไหร่พี่พรทิพย์วันเนี้ย
70 บาทค่ะพี่แมว
นี่นะคะ70 บาทนะคะ FC นี่นะแดงสวยๆหลอดใหม่มาก็แดงเลยจ้ะ70 บาทค่ะมาต้นนี้จ้ะ
มหาเศรษฐีค่ะเอาไป70 บาท
จ้ะ
อันนี้ขุนไกรค่ะเอาไป100 บาทจ้ะ
จ้ะต้นนี้ละคะ
อันนี้รักเอยค่ะรักเอยต้นนั้นเอาไป130 บาทค่ะ
จ้ะหลอดใหม่มาด่างแล้วนะคะ
อันนี้เฮงเฮงค่ะพี่แมว
จ้ะ
เฮงเฮงเอาไป100 บาทจ้ะ
จ้ะ
ไอเพชรบ้านปทุม
จ้ะ
ค่ะเพชรบ้านปทุม150
จ้ะมี3กระถางค่ะเพชรบ้านปทุมนะคะ FC 3กระถางจ้ะ ด้านนี้
อันนี้ฉัตรชินกรค่ะ150 บาท
จ้ะชัดชินกรโตไปเขาจะสวยนะคะ FC นี่เนาะ150 บาทจ้ะมี 3กระถางจ้ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นวันเสาร์ค่ะวันเสาร์150 บาทจ้า
จ้ะ
อันนี้เฮงเฮงค่ะต้นนี้เฮงเฮงหน้าปกติเอาไป100 บาทค่ะต้นนู้นจะเป็นหน้าแผงค่ะพี่แมว
อ๋อนั่นนี่หน้าแผงเนาะอันนี้100
ค่ะ
บาทนะคะ FC หน้าแผง130 บาท
100 เดียวค่ะพี่แมว
100 เดียวเหมือนกันเนาะ อสงไขยไซส์แม่พันธุ์เลย
เอาไป200 บาทค่ะเป็นไม้แยกหน่อค่ะพี่แมว
จ้ะอยู่ในกระถาง6 นิ้วแล้วนะคะ FC มีอยู่2กระถางจ้ะ มาด้านนี้ค่ะ
อันนี้ณเมืองนนท์ค่ะพี่แมว เอาไป100 บาทจ้ะ ผสานกายต้นใหญ่เอาไป300 บาทค่ะพี่แมวกระถาง6ค่ะ
ไซส์แม่พันธุ์นะคะ จ้ะอยู่ในกระถาง6 นิ้วจ้ะ ตัวนี้ค่ะ
อันนี้จะเป็น ซับพูนผลค่ะต้นนี้เอาไป150 บาท
จ้ะสวยมากนะคะด่างๆเลยโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยหนู
มงคลสยามค่ะมงคลสยามป้ายเอาไป300 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
เทวกรรมรังรักค่ะ150 บาท
สองต้นใช่ไหม
ค่ะ เบญจรงค์น้ำทอง250 บาทค่ะ
จ้ะนี่นะคะไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะมีอยู่4กระถางจ้ะ 250 บาท
ค่ะอยู่ในกระถาง 6 นิ้วค่ะพี่แมว
มาต้นนี้ก่อนจ้ะ
เท้าลำไพ50 บาทจ้า
จ้ะมี2กระถางนะคะเท้าลำไพจ้ะ
นางเกา50 บาทค่ะ
จ้ะด้านในค่ะ
ต้นนั้นจะเป็นนายเมืองคู่กับจบพระนครค่ะเอาไป50 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ องค์หญิงทอมไอ้นี่ลังลักสด <laughs> อ๋อจ้ะแล้วข้างในล่ะ
นางรากสดอันต้นนี้ให้50 บาทค่ะ อันนั้นยังไม่ขาย
อ๋อยังไม่ขายเนาะไม่สวยเนาะอ่ะ
อันนี้จะเป็น
หนุมานหรืออะไรยักษ์ปักลันเหรอ
ไม่ใช่ยักษ์ปักหลาน100 บาทค่ะ
จ้ะ
ทศกัณฐ์70 บาท
จ้ะ
อุเปรัน100 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะมี3กระถางนะคะกูปิลันนะคะ
ค่ะอันนี้จะเป็นหักด่านค่ะพี่แมวหักด่านเอาไป100 บาทจ้า
จ้ะมีอยู่4กระถางค่ะหักด่านค่ะ ด้านนี้ค่ะ
ไก่มเหสวนค่ะเอาไป70 บาท
จ้ะมีอยู่3กระถางนะคะไก่มเหสวนจ้ะ
อันนี้จะเป็น ไอ้สาวสันกำแพงค่ะเอาไป70
จ้ะ
บาทค่ะพี่แมว
จ้ะมีอยู่2กระถางค่ะสาวสันกำแพงจ้ะ
เจ้าเวียงพิงค่ะ100 บาท
รักอะไรเนี่ย
ไอ้ไม่ใช่ริมขอบฟ้า
ริม
100 บาทพี่แมวติดด่างมาแล้ว
มีด่างด้วยนะคะมี2กระถางค่ะริมขอบฟ้า
ค่ะ ตอนนี้จะเป็น มไหสวรรค์ค่ะพี่แมว มไหสวรรค์เอาไป200 บาทจ้า
จ้ะ นี่นะคะมี2กระถางจ้ะ
ม่านเมคา150 บาท
มี2กระถางค่ะ
อันนั้นศิลานักปราชญ์เอาไป100 บาทค่ะกระถาง5 นิ้ว
จ้ะ
อันนี้จะเป็น เจ้าพญานาหมื่นค่ะพี่แมวเอาไป100 บาทจ้ะ
จ้ะจุนในกระถาง6 นิ้วหมดแล้วนะคะทั้งหมดเลยมี3กระถางค่ะ
ค่ะ
ด้านนี้
ด้านนี้จะเป็น เท้าฮิรันพันศูนย์เอาไป100 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะมี2กระถางนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เทพอัศราค่ะ150 บาท อันนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะลูกไม้เอาไป150 บาทค่ะ
ค่ะมี2กระถางนะคะแล้วกระถางใหญ่ๆ
อันนั้นยังไม่ขายพี่แมว
อ๋อแล้วอีกกระถางไปไหน
หลวงพี่มาขอไป
โอ้โห จ้า
ชินบัญชรค่ะพี่แมว150 บาท
จ้ะ
เทลาปตี150 บาทค่ะพี่แมว
จะมี 3กระถางนะคะ FC
แสนคำแมนค่ะเอาไป70 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะมี2กระถางค่ะแสนคำแมนจ้ะ ชายชนต้นนี้ล่ะ
ชายชนต้นนี้ขอ200 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะไซส์แม่พันธุ์นะคะอยู่ในกระถาง6 นิ้วจ้ะ
ณเมืองนนท์ค่ะเหลือ2กระถาง250 บาทจ้ะ
จ้ะนี่นะคะไม้แยกหน่อวันนี้
ใช่ค่ะไม้แยกหน่อค่ะ
จ้ะ
องค์หญิงทองม้วนค่ะคุณหญิงทองม้วนเอาไปคุณหญิงทองเอาไป100
คุณหญิง
บาท
ค่ะคุณหญิงทองม้วนค่ะ100 บาทค่ะ FC คุณหญิงทองม้วนนะคะ
อันนั้นนำโชคค่ะ100 บาทค่ะ
จ้ะด้านนี้จ้ะ
เพชรพระนครค่ะเอาไป150 บาท
จ้ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้นนี้ต้นนี้
มณีล้อมเพชรค่ะ150บาท
จ้ะหลอดใหม่มาลุ้นหลอดใหม่กันนะนี่นะ
อุ้ยเหลืองมาเลยพี่แมว
หลอด ด่างเลยแล้วนะเนาะ
ค่ะ เทวาสุวรรณไซส์นี้เอาไป150 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะแล้วต้นนี้ล่ะ
บัวกันหาค่ะพี่แมว150 บาท
สวยมากอะไรกินใบแล้วเนี่ยหนูเนี่ยไม่ได้มาดูมันเด็ดทิ้งเลยอ่ะ
น้องหนอนนะพี่แมว อันนี้หนูก็ยังจำชื่อไม่ได้ค่ะเอาไป150
อ่ะ
บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
ขุนไกร100 บาทจ้า
โอ้โหอันนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยเนี่ยดูสิ
ค่ะ เอาไป200 บาทค่ะพี่แมว
มี2กระถางนะคะ FC นี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ต้นนี้จ้ะ
ไอ
เทพเทวฤทธิ์
เทพเทวฤทธิ์ค่ะเอาไป250 บาท
จ้ะ
อันนี้จะเป็น
บัวกันหาใช่ไหม
ใช่ไหมมณีมรกตต้นนี้
ใช่ไหม อ๋อมันนี่มรกตเท่าไหร่เอ่ย
เอาไป200 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะไซส์แม่พันธุ์นะคะ FC นี่ไซส์แม่พันธุ์แล้วเนาะนี่นะคะไซส์แม่พันธุ์จ้ะ
ค่ะ
ด้านนี้จ้ะ
เพชรเจ็ดสีค่ะต้นนี้ไป100 บาทจ้า
จ้ะนางนาคสดเทวี
250 บาท
ค่ะโอ้โหไซส์เบลอเลยนะพิมพ์ทิพย์
ใช่
จ้ามาด้านนี้ค่ะ
อันนี้จะเป็นเพชรราตรีค่ะพี่แมว
จ้ะ
ค่ะต้นละ50 บาทค่ะ
จ้ะต้นละ50 บาทนะคะต้นนี้
ค่ะ อันนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะโซนนี้เป็นลูกไม้ 3ต้นร้อยค่ะ
อ๋อลูกไม้ทั้งหมดเลยนะคะลูกไม้นะ3ต้นร้อยเลยนะคะ
ค่ะ
FC นี่นะคะหนูนะ
ค่ะ
แต่นี่มันตัวนี้น่าจะสวยนะเนี่ยนะ
สวยค่ะพี่แมวลูกไม้ค่ะ3 ต้นร้อย
พอโตไปจะสวยใช่ใช่
ไซส์ใหญ่ค่ะ
อ่ะต้นนี้
อันนี้9/3ต้นร้อยเหมือนกันค่ะ
จะรวมเลยเนาะ
ค่ะ พรเจ้าสัว50 บาทค่ะ
จ้ะมี2กระถางค่ะ
อันนี้ซับพูนผลค่ะ 3ต้นร้อยเหมือนกันค่ะ
จ้ะ 3 ต้นร้อยนะคะ ด้านนี้
เพชรเจ็ดสีค่ะ50 บาท
ด่างเกยชัย
50 บาทค่ะ
จ้ะด้านนี้
อันนี้ศิลานักปราชญ์ค่ะ ติดด่างมานิดๆเอาไป3 ต้น100ค่ะพี่แมว
จ้ะอยู่ในนั้นเนาะ
ค่ะ
อ่ะด้านนี้
ไอ สีบุรีรัมย์ค่ะ เอาไป50 บาท
จ้ะ
กระบี่นายร้อย100 บาทจ้ะ
จ้ะ
ลูกไม้ค่ะ เอาไป70 บาท
จ้ะ
นางสีดา50 บาทค่ะพี่แมว
เป็นบอนเก่านะคะ นางสีดาจ้ะ ค่ะ FC ชอบบอนสีของพี่พรทิพย์ชื่ออะไรบ้าง ดูแล้วดูอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็กอกลับก็ได้นะคะ FC นะ จะได้จำชื่อต้นไม้ได้เนาะค่ะวันนี้ป้าแมวก็ฝากบอนสีสวยๆของพี่พรทิพย์นะคะ แล้วขอฝากเบอร์อีกครั้งนะคะ FC ป้าแมวเนี่ยชอบบางทีก็ใส่เบอร์ผิดเบอร์ถูกต้องขออภัย FC ด้วยนะคะ แล้วก็ทุกครั้งก็คอมเมนต์มาป้าแมวก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
กลับหัวมั่งพี่แมวอะ
วันนี้ <laughs> บางทีก็ภาพก็กลับหัวนะคะป้าแมวก็ขอขอบคุณ FC ทุกจังหวัดของประเทศไทยเราเลยนะทั้งต่างประเทศด้วยค่ะใช่ค่ะขอบคุณนะคะ
ต่างประเทศ
สวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านพี่พรทิพย์จ้าสวัสดีค่ะ